สวัสดีค่ะดร.ม้อยนะคะวันนี้มามอบ2เทคนิคดีสำหรับการทำการตลาดสำหรับโลกยุค New World นะคะโลกยุค New World เป็นยุคที่เรียกว่ายุคที่อะไรนะคะลองตั้งคำถาม self ตัวว่าเอ๊ะเป็นยุคแบบไหนนะคะในยุค New World ที่คุณจะคิดอนาคตเป็นยุคแบบไหนเพื่อจะได้เตรียมตัวได้ทันนะคะแต่ในความหมายตรงนี้ของดิฉันเองในหนังสือเล่มนี้นะคะเขียนว่ายุค New World คือยุคที่มีการแข่งขันสูงยุคที่การใช้หุ่นยนต์มากยุคที่มีการใช้ communication โดยการที่ไม่ได้เจอกันส่งแต่ไลน์ส่งแต่บางอย่างแต่ไม่ได้คุยไม่ได้ส่งผ่านหัวใจกันนะคะมีความรวดเร็วแต่แห้งแล้งด้วยความรักแห้งแล้งด้วยสิ่งที่เขาเรียกว่าน้ำทิพย์หัวใจของคุณขาดไปนะคะดังนั้นการตลาดยุคนั้นคืออะไร ที่เราจะต้องไปถึงแล้วเราจะต้องสร้างสมหรือสะสมบางอย่างที่เป็น พฤติกรรมของเรานะคะจากหัวใจความคิดสู่ทางกายนะคะ ข้อแรกนะคะก็คือหัวใจ แห่งการให้คุณค่ามันคืออะไรคำว่าหัวใจของการให้คุณค่าในธุรกิจยุคหน้าเป็นธุรกิจหรือการตลาดที่สินค้าทุกตัวกระจายได้เร็วมากแค่ชั่วแตะนิ้วมือในมือถืออย่างเงี้ยนะคะแค่แตะนิ้วมือในปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างกระจายนิดเดียวดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเกิดขึ้นคือการให้คุณค่าต่างหากที่มันจะคงอยู่ได้ยาวนานและคนก็จะประทับใจและคนอยากได้ดังนั้นสินค้าของคุณให้คุณ ใส่ความมีคุณค่าเข้าไปใส่ความจริงใจเข้าไปจะทำให้สินค้าของคุณดูดีคำว่าดูดีคือดูดีในหัวใจไม่ใช่ดูดีเอาเป็นแบรนด์โก้หรูตรงนั้นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นรูปลักษณ์ภายนอกแต่ถ้าข้างในของคุณไม่มีอะไรของคุณโปเกเขาซื้อครั้งเดียวทิ้งแล้วแถมบอกต่อว่าอย่าซื้อสินค้านี้แต่สินค้าบางอย่างที่อาจจะยังไม่ได้ข้างนอกไม่สวยแต่ว่าทำให้สวยก็ยิ่งดีนะคะแต่ณเบื้องต้นที่คุณทำได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะบางครั้งการทำแพ็กเกจหรือการทำรูปลักษณ์ให้สวยมันอาจจะต้องใช้เงินใช้ค่าใช้จ่ายบางอย่างในการทำอันนี้ดิฉันเข้าใจณเบื้องต้นอะไรที่คุณไม่ต้องทำไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากไม่ต้องทำที่เป็นเงินทองแต่ใช้หัวใจคุณทำค้นหาหรือว่า ให้หาสินค้าที่คุณมีอะไรที่มันเป็นคุณค่าที่สามารถมอบให้กับลูกค้าหรือผู้บริโภคได้จะทำให้รู้สึกว่ามันมีประโยชน์มันมีคุณค่าและมันใช้งานได้แค่คุณทำตรงนี้มันจะทำให้ผู้ซื้อรู้สึกว่าอยากซื้อกับคนนี้ไว้ใจในสินค้าว่ามันทำประโยชน์ได้ตามที่เขาบอกหรือสินค้านี้ทรงคุณค่ากับตัวเขาเพราะว่าสินค้าไหนที่มันทรงคุณค่าทุกคนย่อมอยากได้ทุกคนย่อมอยากซื้อเลยจับจอยเก็บจับจ่ายและซื้อไว้ที่บ้านรวมทั้งอะไรรู้ไหมคะซื้อไปฝากคนอื่นอย่างนี้ฉันก็เป็นถ้าสินค้าไหนอันไหนที่มันดูมีคุณค่าและมีคุณประโยชน์ก็อยากจะซื้อสิ่งเนี้ย มอบให้กับคนที่เรารักหรือมอบให้กับครูบาอาจารย์หรือมอบให้กับญาติสนิทมิตรสหายเพื่อเขาจะได้ใช้เขาได้มีสิ่งดีๆหรือเขาได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มันมีคุณค่าและคุณประโยชน์เช่นเดียวกันนะคะดังนั้นกลับไปดูสินค้าคุณนะคะซึ่งอาจจะเป็นสินค้าบริการหรือในหัวใจคุณก็สำคัญไม่ยิ่งหย่อนกันสำคัญมากๆนะคะนี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองคืออะไรข้อที่สองคือ การ เข้าใจในตัวสินค้าอันนี้มันจะลิงก์กับข้อหนึ่งนะคะข้อหนึ่งถ้าคุณเข้าใจทำได้จะทำให้ข้อสองคุณทำได้เพียงแต่ขอให้คุณตระหนักรู้ว่าข้อนี้สำคัญมากๆข้อนี้สำคัญเรื่องของการเข้าใจตัวสินค้าของคุณอย่างชัดเจนนะคะลองนึกดูเวลาคุณไปซื้อสินค้าไหนนะคะไปซื้อแล้วปุ๊บคนถามว่าตรงนี้เป็นยังไงคุณสมบัติยังไงทำอะไรได้พอคุณไปถามปุ๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็อึกอักอึกอักแบบว่าอุ๊ยคุณจุดงงต้องเดินกลับไปถามคนนู้นคนนี้แล้วกลับมาถามคุณคุณรู้สึกอย่างไรกับสินค้านั้นคุณรู้สึกว่า ใจได้หรือเปล่านะสินค้าตัวนี้น่ากลัวจริงๆหรือมีบางสิ่งที่มันน่าจะมีอะไรแปลกๆละ มันจะทำให้ความเชื่อมั่นถอยออกไปดังนั้นตัวคุณเองโดยเฉพาะเจ้าของจำเป็นต้องรู้จักสินค้าคุณนะคะถ้าคุณรู้จักสินค้าคุณทุกอย่างไม่ว่าใครถามมุมไหนฉันตอบได้หมดเพราะทำมากับมือนะคะเพราะสินค้านี้คุณรู้คุณทำคุณจับคุณต้องคุณทุกอย่างคุณนึกภาพออกทุกอย่างนะคะซึ่งอันนี้ดิฉันจะยกตัวอย่างเคสจริงซึ่งเป็นตัวดิฉันเองนะคะว่าในการตอนที่เราทำโครงงานกับทางลูกค้าญี่ปุ่นนะคะสินค้า Product หรือ Process Line ทุกอย่างจะอยู่ในหัวตลอดเวลาฉะนั้นพูดถึงปุ๊บเราจะนึกได้เลยว่า cut line หรือตรงจุดตรงไหนที่ลูกค้าพูดถึงจุดไหนตรงที่ลูกค้าบอกถึงเพราะทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราเราจำได้ทุกจุดนะคะนี่คือสิ่งที่เราสามารถ ตอบได้เลยเมื่อลูกค้าถามเราสามารถพูดได้เลยทันทีเพราะมันสิ่งที่ เรารู้และที่สำคัญเราสามารถหาจุดที่ผิดปกติหรือจะทำให้ปรับปรุงให้ดีขึ้นได้อย่างง่ายดายเห็นไหมคะทำหนึ่งอย่างแต่คุณได้แถมอีกสองอย่าง 3 in 1 เช่นเดียวกับกาแฟนะคะแต่เป็นกาแฟใจเป็นกาแฟของกุญแจที่สร้างประสิทธิภาพสร้างแบรนด์สร้างทำให้ตัวตนของคุณสามารถเข้าไปเขาเรียกว่ามองเห็นคุณค่าแล้วก็เข้าไปจัดการข้างในของคุณได้อย่างดีขึ้นดังนั้นข้อที่1ให้เจอข้อที่2ถ้าไม่เป็นสินค้าเข้าใจตัวตนเข้าใจ yourself เข้าใจตัวตนคุณคิดยังไงภูเขาใต้น้ำแข็งของคุณเป็นอย่างไรซึ่งดิฉันได้บอกได้มีโชว์ภาพภูเขาน้ำแข็งนะคะ ซึ่งดิฉันเขียนอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะจะเป็นภาพนี้เนาะนะคะจะเป็นภาพนี้นะคะให้คุณเข้าใจว่าไอ้ส่วนข้างล่างของคุณตรงนี้มันคืออะไรเพื่อคุณได้จัดการแล้วก็ดูแลมันแล้วก็มันจะได้กลายกลับเป็นภาพนี้นะคะเหมือนหนังสือดิฉันเล่มนี้นะคะการตลาดภายในสู่ภายนอกด้วยจิตฉลาดเพื่อจะเข้าใจและไปจัดการตัวตนของคุณเมื่อคุณจัดการได้ทั้งนั้นนะคะทุกอย่างมันง่ายมากเหมือนคำสอนของพระองค์บอกว่าชนะใจคนทั้งโลกไม่เท่าชนะหัวใจคุณถ้าคุณชนะหัวใจคุณโลกทั้งใบเปลี่ยนไปอย่างไรแต่คุณยังคงมั่นคงตลอดไปนะคะพบกันใหม่กับคลิปดีๆแล้วก็แบ่งปันความรู้กันนะคะสวัสดีค่ะ